วันนี้เต้เอาอะไรมาประมูล
เมื่อกี้
เสื้อครับเสื้อเหมือนกัน
เมื่อกี้เต้จับมือกับซีดีและกระซิบข้างหูว่าเฮ้ยกดดันแล้วว่ะ
เออ
ดังนั้นแฟนคลับเต้เต็มที่นะฮะ
ครับ
ไหนโชว์สิ
ตัวนี้ฮะ
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวต้องให้ออกมาแกะ
มัดด้วย
ให้มาแกะจากเอวเลยหมุนหมุนซิหมุนหมุนเออเป็นแจ็คเก็ตนะคะ ผ้าเป็นแบบ
เอาให้ดูก่อนเอาให้ดู
เออเอาโชว์ก่อน
ฟอกๆนะยีนฟอกๆประมาณนั้นนะ
เป็นผ้ายีนยีนฟอกฟอกซึ่งเอาไปโปะไว้ตรงนั้นแล้ว อันนี้ไม่กล้าดมกลัว
ดมหน่อยไหมครับพี่หญิงครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหนึ่งบาทครับ
โอ้โห
หนึ่งร้อยหนึ่งบาท
ใคร หนึ่งร้อยหนึ่งบาทนี่มันหยามเกียรติแฟนคลับมากแฟนคลับบอกไหนแฟนคลับน้องเต้อยู่ไหน
อ่า
หนึ่งพันบาท
หมื่นหนึ่งเฮ้ย
หนึ่งหมื่นบาทโอ้โห
พี่ครับผม
มาแล้ว
เอาสิ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เอาสิ เรียกแขกมาเยอะๆ
หมื่นห้า
นี่ มาแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ด้วย
เออเดี๋ยวใส่แล้วให้หอมแล้วเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนั้นเขาได้หอมแก้มนะ
ฝั่งนี้ได้หอมแก้มใช่ไหมฮะ
นี่ซีดีเขาหอมแก้มเราเรามีไหมดูราคาก่อนนะดูราคาสี่หมื่นเนอะอย่างน้อยต้องสี่หมื่น
ฝั่งนี้ สี่หมื่นใช่ไหม
เออ
สายซอกคอ
ผมว่าถ้าใช้ซอกคอกลับไปนอนด้วยกันที่บ้านเลยดีกว่า เอาไหม
พี่เท่าไหร่เอ้า
เอาไหม
ถ้าอย่างนั้นเอาเท่าไหร่เออเอาสิ
เอา หนึ่งหมื่นห้านะถูกไหม
หมื่นห้าหมื่นห้า
หมื่นห้า หมื่นห้า สองหมื่น
สองหมื่
มา
น สองหมื่น
เดี๋ยวกดดันนิดนึง ถือไมค์พี่หน่อยน้อง
เออ
เออ
มาเดี๋ยวนี้ถือให้โอเค ตัวนี้ประมูลอีกตัวเอาไม่ใช่
ขอบคุณครับสำหรับทิชชู่นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่
ขอบคุณมากครับ
เท่าไหร่คะ สองหมื่นห้าพันบาทตอนนี้สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่น
ผมใส่แล้วแนบเนื้อผมด้วย
เออ
คือด้วยด้วยความที่เป็นเสื้อกล้าม เต่าเปียกแน่นอน
เออเอาสิ
นะครับ ได้ไปพร้อมวงวง
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับ
เออสามหมื่นห้า
มาแล้ว
มีสิทธิ์ได้หอมแล้วนะสี่สี่หมื่นได้หอมแล้วเออ
สี่หมื่น
สี่หมื่นได้หอมแล้วตอนนี้เออเอาสิ
ตื่นเต้นมาก
เฮ้ยพี่ถามเขายังวะพี่
เออ ถามแล้วถามแล้ว
ถามแล้วนะเอาแล้วนะโอเคนะ
แบบ ถามแบบ ไม่ต้องการคำตอบไงบังคับไง
สี่หมื่นหนึ่งพัน
สี่หมื่นหนึ่งโอ้โหเราสู้กับสี่หมื่นอย่าไปยอมสิ หอมแก้มด้วยนะ หอมแก้มด้วย
เดี๋ยวกอดด้วย
สองก็ได้สี่หมื่นสองไหม
เดี๋ยวเต้จะกอดด้วย หอมแก้มด้วย และไซส์ซอกคอยหนึ่งที พูดเลย พูดเลย
สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง
สี่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ผมนับเลยนะฮะสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยครั้งที่หนึ่งใครจะสู้มานะครับ สี่หมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยครั้งที่สอง
ใส่ซอกคอนะเออเอาสิ
ของซีดีเขาแค่หอมแก้มใช่ไหมฮะ
เออ
ของเต้กอดด้วย
นี่
หอมแก้มด้วย ตรงนี้ด้วย
เออ อย่างนั้นน้องกั้งอ่ะ
พี่ครับ
น้องกั้งนี่ต้องเปลือยกายแล้วนะ
ต่อไปพี่กั้งคงต้องเลียหูแล้วล่ะ
พี่เขาบอก พี่เขาบอกขอขอซอฟๆพอ
ซ้อมๆพอใช่ไหมฮะ
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยครั้งที่
เบาๆ
สามขายเลยค่ะ
เชิญเลยครับผม
อ่ะปรบมือหน่อยครับปรบมือดังๆหน่อยฮะ
เอากล้องมามาไปถ่ายข้างบนให้ไหมเอากล้องมือถือมาได้ไหมนะ
มาครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังจะลุ้นว่าจะโดนไซส์ซ่อนคอหรือเปล่า ไม่ต้องนะครับ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวจะนับเก็บไปนะครับเราพูดกันเล่นๆนะพี่นะ
เออ เอาเดี๋ยวถอดเสื้อให้ถอดเสื้อให้ให้พี่เขา
ครับ
นี่คือให้นะกระเป๋าเลยนะครับ
เอาเอามือถือมาค่ะเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้
กล่องครับเชิญเลยครับผม
อ๋อเดี๋ยวรวมรวมยอดทีเดียวไม่ อ๋อเดี๋ยวรวมยอดทีเดียว
เดี๋ยวข้างเวทีก็ได้ผมว่านะเพราะว่ามันเยอะมากเดี๋ยวจะนับมันนาน
ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะประมูลของกั้งด้วยเออนี่เอาสิ โอ้โห สุดยอดมากๆขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
เหลือคนสุดท้ายละ
กั้งมา
ครับผมเหลือกั้งแล้ว
อ่ะเสียงมาเสียงมา
โอ้โห
ต้องบอกประวัติก่อน
ประวัติประวัติ
ครับครับผมก็เสื้อตัวนี้ฮะถ้าใครติดตามรายการ The Star นะครับผมก็เป็นเสื้อที่ทำให้กั้งได้เข้ารอบครับผม
อ๋อเพราะว่าใส่ตอนประกวด
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็
ตอนไหนเอ่ยประกวด
ตอนประกวดรอบภาคครับ
รอบค่ะ
ใช่ได้เป็นสี่คนสุดท้ายของภาคเหนือนะครับผม
ครับ
เออ
ใส่ด้วยกันนะใส่ด้วยกัน
อ่า ภาคเดียวกันนะภาคเดียวกัน
มาจากภาคเดียวกันนะตัวนั้นก็ภาคเหนือเหมือนกันใช่
เออ
เท่าไหร่ดีครับเริ่มต้น
เริ่มต้นจะบอกว่ามันมีความหมายครับอาจจะดูน้อยหน่อยครับแต่ว่ามันคือเลขร้อยสามบาทเพราะว่าก็เป็นเดอะสตาร์ปีที่สิบแล้วก็เบอร์สามครับ
อ๋อ โอ้โห มีเหตุมีผลนะคะหนึ่งร้อยสามบาท มา เท่าไหร่ดีคะ
ฮะ
ห้าพันบาท
ห้าพัน เจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นบา
หมื่นหนึ่ง
ทเออ
หมื่นห้า
เออ
ห้า
เท่าไหร่คะ สองหมื่
สองหมื่น
น เท่าไหร่อีกเท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่ดีครับสามหมื่น
เมื่อกี้นี้เขาหอมใช่ไหม
ครับผม
อีกคนนึงซอกคอเลียหูไหมตกลงฮะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่
อ๋ออ๋อ
ผมจะเล่าผมอาจารย์อาจารย์
อาจารย์อาจารย์
อ๋อ
เลย
เลย
เออเขา
ครับผม
เขาสู้
ฮะ
สามหมื่นบาทครั้งที่หนึ่งนะครับไม่มีใครสู้หรอครับ
แต่ว่าจริงๆนะครับผมกั้งก็อยากจะหอมแก้มสักนิดนึง
อ๋อต้องหอม
เพราะว่าคือถ้าใครได้
สามหมื่นห้าโอเคหอมแก้มราคาขึ้นเลย
สามหมื่นห้า คือจะบอกว่าเพราะว่ามีความหมายมากๆครับผมคือใครที่ได้ไปก็อยากให้รักษาได้ดีๆครับ
เออ ใช่ไหม เราจะได้ส่งต่อของเราให้เขาเออ
ใช่ครับ ใช่
สี่หมื่นค่ะ
เอาเซ่เซ่หมื่นแล้ว
ครับ
เออกอดเลยกอดกอดกอดเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
มีไหมครับสี่หมื่นสามพัน
สามร้อย
สามร้อย
ร้อย
เป็นเลขสามเพราะอะไรครับพี่
เออ
หมายเลขสามโอเค
สี่หมื่นสามพันสามร้อย
ตอนนั้นมีไหมครับสามหมื่นสามเอ้ยสี่หมื่นสามพันสามร้อยครั้งที่หนึ่ง
มีไหมมีไหม สี่หมื่นสามพันสามร้อยครั้งที่สอง
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่ง
สู้ไหม สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง
สี่หมื่นห้าครั้งที่สอง
สี่หมื่นห้าพัน
เปียยังได้อยู่นะเอาไหมเอาไหม
ครั้งที่
ครั้งที่ สาม
สี่หมื่นห้าพันสามร้อยครั้งที่สามขายแล้วครับ
นี่ สุดยอดคุณพี่ท่านนี้เดี๋ยวเงินจำนวนเงินเยอะเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันด้านล่างแล้วกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ของเขารวมสองคนเลย กอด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 เออ น่ารักมากๆเลยอ่ะเป็นคุณพี่ที่แบบว่าใจดีมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยนะครับฝากผลงานอะไรนิดนึงไหม
ครับ ครับผมก็ขอฝากเป็นอัลบั้ม ten Years of Love นะครับผมของพวกเราเดอะสตาร์นะฮะก็เพลงได้ปล่อยให้ซื้อแล้วนะครับในนั้นก็จะมีซิงเกิลของกั้งกับพี่เต้แล้วก็จะมี
ครับผม
ดี วี ดี คอนเสิร์ตด้วยครับผม
ครับผมได้
ครับผมก็อยากให้ฝากทุกคนอุดหนุนกันได้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ฮะขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกค้าร้านทำคนค่ะ
กั้งเต้ซีดี
เอาเอาตลาดวายตลาดวาย
ยังไงก็อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ
เออตลาด